วันนี้เรามาพบกันอีกครั้ง กับการแข่งขัน 1-1 Group B รอบแรกคู่ที่ 1 ระหว่างเซนโตะกับ ตะนะครับ ตะทีเฮด จะมาดูกัน ใครจะเล่นตัวอะไรกันบ้าง นะครับ รอบนี้ ลิงปะทะวินส์ วินซีอาร์ไม่ใช่ครับ ตาเปลี่ยนเป็นอาเรสแล้ว อยากปะทะ อาเรสอยากปะทะกับลิงนะครับ ดูกันว่า จะดูเดือดเผ็ดมันแค่ไหน <laughs> เริ่มเกมมานะครับ
Heroes Evolved. Troops deploy in 5 seconds.
เริ่มแล้ว ลิงมา รอตีปั๊บนะฮะ หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ มาปักวาดครับ มาปักวาด ตีบัฟแล้ว คู่นี้จะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน ต่างคนต่างเอาบัฟนะฮะ ตอนนี้ ยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้น เฮ้อ เฮ้อ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เริ่มเปิดกันแล้ว เริ่มเปิดกันแล้ว อเลส ปะทะลิงโอ ยังครับ หนีป้อม อ๋อ อเลสพุ่งไปอีกแล้ว อเลสพุ่งไปอีกแล้ว ลิงทำยังไงลิง ไหวไหมครับเนี่ย โอ้ลิงเกือบตายนะฮะ เอาดูถูก ตะคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ ฝีมือไม่เป็นสองรองใคร ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม ลิงถึงกับต้องกลับบ้านนะฮะ ไปเติมเลือด ต่างคนต่างได้ buff speed มานะฮะ สูสี สูสีดูดี <laughs> นะครับ ต่างคนต่างฟาร์มฮะ ตอนนี้ลิงอาจจะเสียป้อมแรก ลิงกันบ้านหน่อยไหม ลิง มาแล้วครับ มากันบ้านแล้วครับ ต้องฟาร์มนะฮะ 1-1 เนี่ย ถ้าไม่ฟาร์มนี่เกิดยากนิดนึงนะฮะ ลิงเราต้อง late จริงๆครับ เอาแล้ว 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 โดน VS ครับ ตะ VS ได้ buff attack ด้วย ลิง ลิง ตายไปแล้วครับ ล่วงไปแล้ว 1-0 First Blood เสร็จแล้วครับ โห ไม่ไหวนะฮะ อเลสเขาได้ buff attack มานะครับ รุนแรงจริงๆ นะครับ เซนโตะจะแก้เกมยังไง เซนโตะแยกล่างทุบ โอ้ ไม่ได้นะครับ อเลสหนีไปได้ก่อน นะ ต่างคนต่างแยกย้ายไปฟาร์มตี buff เหมือนเดิมครับ ยังไม่เห็นความต่างมากเท่าไหร่นะฮะ สกอร์เพิ่งจะ 1-0 ต้องรอดูกันต่อไป เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เจอกันกลางป่าฮะ อเลส VS ไหม VS แล้ว VS แล้ว ลิงยังไง ลิง ลิงได้คืนครับ 1-1 โอ้โห สุดยอดจริงๆ คู่นี้สูสีดูดีอยู่นะฮะ ลิงเริ่มมาป้อมคืนแล้วนะครับ อย่าดูถูกลิงนะฮะ อเลสเกินแล้วนะครับ ว้ามากันบ้าน ตอนนี้ลิงได้ป้อมแรกมาแล้วนะครับ อเลสจะแก้เกมยังไง อันนี้ลิง กลายเป็นฝ่ายนำนะฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว ลิงทุบแยกล่างสตัน โอ้ โอ้ ตายไปแล้วครับ 2-1 โอ้โห ลิงเรา เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้แซงแล้วครับ ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย อาเลสต้องหาทางแก้เกมแล้วนะฮะ ถ้าโดนแบบนี้ อีกสักรอบสองรอบนี่ถ้าทาง คงจะมีระยะห่างมากกว่านี้เยอะ มาแล้ว เซนโตะของเรา หัวกิวสาขา2นะฮะดูถูกไม่ได้นะครับคนนี้ เอาแล้วครับ ลิงเห็นอเลสไหมอ้อลิงมาเอามังกรนะครับตอนนี้อเลสต้อง ขยันดันหน่อยแล้วนะฮะ เริ่มจะสู้ลิงไม่ได้แล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับอเลสเริ่มวิ่งดันแล้วนะฮะ พยายามดันพยายามฟาร์มอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะทันลิงหรือเปล่า เงินเริ่มจะตีตื้นขึ้นมาได้อยู่นะฮะ มาขโมย buff ลิงครับ ลิงไม่ได้หวาดไว้ด้วยฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจถ้าทางจะดันอย่างเดียว มาไม่ทันแล้วครับลิงอเลสเขาเอา buff ไปแล้วเรียบร้อย เอาแล้วครับจะเจอกันกลางป่าไหมไม่ครับอเลสตอนนี้ ต้องหลบเลี่ยงลิงก่อนนะครับเก็บตังค์นะฮะ ของยังไม่เกิดเท่าครับ ยังปะทะกันไม่ได้ เอาแล้วครับลิงโดดลิงโดดมายังไงทุบโดน VS ครับแยกล่างทุบ ทุบทุบเป็นไงเป็นไงลิงลิงลิงเรียบร้อยครับ3-1โอ้โห รู้สึกอาเลนเราจะเสียเปรียบสุดๆนะฮะตอนนี้ ลิงมี2ล่างครับโดนลุมฮะ VS นี่ จริงถ้า 1-1 นี่จะโหดอยู่นะฮะ แต่ถ้าเจอลิงแยกล่างมาลุมอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ2-1นะฮะ <laughs> เวที VS ของอเลนนะครับ <laughs> เจอร่างปลอมช่วยตีฮะ ยับเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้เริ่มเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับเงินต่างกันประมาณ 5,000 เอาแล้วครับลิงโดดอีกแล้วทุบสตัน VS ครับ VS คาป้อม เรียบร้อยไปอีกแล้วฮะ4-1โอ้โห ไม่ใช่4-1 4-2ครับลิงก็โดนป้อมตีตายด้วยเช่นกันโอ้โห ไม่มีที่ส่องเลยฮะทีนี้ ตายคู่ครับ <laughs> ตายคู่นะฮะ อาเลสเป็นฝ่ายได้เกิดก่อนด้วยนะครับ ป้อมนะฮะ ตอนนี้อาเลสเพิ่งจะได้แค่ป้อมเดียวนะครับ ส่วนลิงได้มา4ป้อมแล้ว เงินต่างกันประมาณ 5,000 เรามาดูกันว่าอาเลสจะแก้เกมคืนได้ไหม อาเลสต้องรีบดันแล้วนะฮะตอนนี้ คู่นี้นี่ ถือว่าสู้กัน เมามันพอสมควรนะฮะ ปะทะกันบ่อยครับ ชอบครับ ผมชอบแบบนี้ฮะ ปะทะกันบ่อยๆหน่อย เร้าใจฮะ มาแล้ว ลิงเริ่มฟาร์มฮะ นี่ เริ่มมีการหวาดซาคากันแล้วนะครับ ใครจะไปตีซาคาก่อนนะฮะ แต่จังหวะแบบนี้นี่ ยังไม่เหมาะนะครับ เอาแล้วปะทะกันกลางป่าได้บัฟป้องกันเหมือนกัน ลิง stun โดนอเลส VS เอายังไง ลิงไหวไหม ลิงวิ่งหนีแล้ว ลิง โอ้ไม่ ลิงตายอีกแล้ว 4-3 นะครับ โอ้ย โดนอเลส VS กลางป่า อเลส อ๋อ ออกเสื้อสะท้อนแล้วนะฮะ ลิงต้องหาไอเทมมาแก้เกมหน่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าโดน VS ไปทุบไปก็โดนสะท้อนไปนะฮะ เอาแล้วครับ ลิงเราจะทำยังไง จังหวะนี้ผมว่านะครับ ถ้าออกดูดเลือดใหญ่นี่น่าจะพอ แก้เกาะสะท้อนนี่ได้อยู่นะฮะ แล้วลิงทุบแรงอยู่แล้ว เอาแล้วครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ลูกแก้วการ skill นี่มันกัน VS ได้หรือเปล่านะฮะ ต้องลองดู skill VS นี่ถือว่าไร้กาจจริงๆ แล้ว skill วิ่งของมู่หลานยังกันไม่ได้นะฮะ ผมโดนบ่อย <laughs> เอาแล้วครับ อาเลสตีมาก่อน เอาแล้วลิงพุ่งมา แยกล่างทุบ โดน VS อีกแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห กดสะท้อนไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว ลิง 5-3 นะครับ การต่อสู้ที่ดูเด็ดเผ็ดมัน เอาละครับ ลิงเริ่มเอาบ้านแล้วฮะ ลิงได้ป้อมในแล้วครับ เอาลิงจะเอาบ้านใหญ่แล้วครับ ลิงทุบบ้านใหญ่ ลิงทุบบ้านใหญ่ โอ้ ต้องหนีก่อนนะครับ ไม่มี creep อเลสยังไม่เกิดนะครับ อีก12วิ เอายังไง ทำยังไงต่อ ลิงต้องโยกเลนแล้วนะฮะ ตอนนี้ถือว่าสูสีดูดีนะครับ แล้วแต่ทีใครทีมันเลยนะ ผมเห็นอเลสไม่กดสะท้อนสักทีเลยนะครับเนี่ย ลืมหรือเปล่าฮะ <laughs> เอาละครับอเลสเกิดมาแล้ว ยังคงฟาร์มต่อไป ลิงก็ยังคงฟาร์มต่อไป ป้อม6-4นะครับ เงินห่างกันประมาณ 2,000 เอาแล้วอเลสตีซาคานะฮะ ไม่รู้ลิงเห็นหรือเปล่า แป๊บๆนะครับว่าอเลสหนีออกมาแล้ว อเลสมาด้านล่างนะครับ ลิงโดดมาแล้ว ลิงโดด stun ทุบแยกล่าง ตบ ตบ โดน VS ครับอ๋อ VS โดนตัวปลอม อ้าว ตายครับ โดนร่างปลอมตีตายทั้งคู่อีกแล้ว <laughs> โอ้โห คู่นี้นี่ต้องขอบอกว่าแลกกัน จนหยดสุดท้ายจริงๆฮะ โห รู้สึกว่า ทริกแยกล่างแล้วไป VS โดนแยกล่างนี่จะบ่อยนะครับอเลสพลาดตรงนี้จริงๆ เอาคีบมาตีป้อมครับ คีบกลางมาตีป้อมครับ คีบกลาง <laughs> เรียบร้อยครับ ลิงชนะครับ คีบกลางไปตีป้อมนะครับ ไม่มีใครกันบ้านนะ ไม่ได้ดันกลาง จบไปแล้วนะครับ ด้วยสกอร์6-4 ลิงเป็นฝ่ายชนะไป ขอบคุณครับ